กราบสวัสดีครับพบกับผม My Cast Gaming แล้วนะฮะ วันนี้เราก็จะมาอยู่กันต่อเลยกับ God of War 3 Remaster Let's go เราก็ไปลุยกันเลย ห่างหายกันไปนานนะฮะ คิดถึงกันไหมจ้าทุกคนจ๋ามีรักแฟนเกมทุกท่าน และอย่าลืมเกมดีมีคุณภาพต้อง Leo Game เท่านั้นครับผม ลิงก์อยู่ด้านล่างแล้วนะจ๊ะ กดได้เลยครับ โอเค นี่น่าจะเป็นโครโนสนะ และนี่น่าจะเป็นเทพแห่งแสงอาทิตย์นะเฮลิออส อันนี้ไททันแห่ง ลาวาฮะ โคโนส เย็ดแค่ต้อนรับผมเลยเหรอจ๊ะ บังโล้นออกลุยเฮ้อ ติดกิจมานานครับ วันนี้บังโล้นว่างแล้วบังโล้นขอลุยยาวล่ะ เอ้ย ช้าเฉือนให้เรียบ เฮ้อเฮ้ย เอ้ย เฮ้ย เข้ามาเอาสปาร์ตันไปกินเชื่อ เฉือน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  เฉือนเออเฉือนเฉือนเฉือน ติดกิจเพิ่งกลับมาจ้า บังโล้นไปธุระหลายวันครับ ยืมตัวหน่อยนะค่าตัวแพงก็กระแทกแล้วเหวี่ยง ห้าวห้าวจัดให้ห้าวจัดให้ ฮ่า ชนหน่อยเหวี่ยงไปนู่นดับไหม นั่นแน่กรงเปิดต้องมีของดีอะไรปล่อยออกมาให้เราเล่นแน่ๆนั่นไง ทักทายกันหน่อยเร็ว ฮ่าลุยมอนบางละจัน เดี๋ยวบางโล้นสับแหลกครับ ให้หายคิดถึงกันหน่อย ทักทายเพื่อนฝูง จ้าเฮือทักทายเพื่อนฝูงครับ เฮือ อะไรฟันอะไรมันเดี๋ยวนี้มึงใส่เกราะด้วยใช่ไหมไม้แรกมึงไม่ใส่เกราะ เฉือนอย่างเดียวครับท่าน เฮ้ยบินก่อนเก็บของก่อน เลือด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  เฮ้ย เลือดเอ้าอุ้ยไอ้เหี้ยบทอย่างเงี้ยเลือดไม่มา กว่าจะมาโอ้โหแล้วแม่งมาเยอะด้วยทำไงดี เฮ้ย ยืมตัวก่อน นั่นแหละเลือดโอ้โหเลือดไม่ทันอีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ฟันแหลกสันแหลกขาดฮะฟันแหลกฟันแหลก ฟัน ขาดไหม เฮ้ยอย่า รอมานี่ก่อนเดี๋ยวตายฮะ ชนเลือดมาแล้วเลือดเลือดเลือด ไอ้เหี้ยเก็บเลือดไม่ทันสักที ยืมตัวก่อนกระแทกแม่งเลยเฮ้ยหลบ เฮ้ยหลบหลบหลบอย่านะขอร้องอย่าทำพี่เลย แค่ทักทายกันนิดหน่อยเอง ถึงฆ่ากูเลยเหรอ เฮ้ยบังโล้นอย่าพึ่งนะ เรียบร้อยเลยจะไปเหลืออะไรล่ะโดนขนาดนี้ โอ้โห ไปเดิมเจ้าแรกมาถึงแม่ก็ตายเลยบังโล้นหายไปนานฮะ แขนขาไม่ค่อยจะมีแรงเท่าไหร่ ช่วงนี้บ้านเมืองเราก็อากาศร้อนนะฮะฝากดูแลตัวเองด้วย ใช้น้ำใช้ไฟอย่างประหยัดช่วงนี้ มีพัดลมก็เปิดมีแอร์ก็เปิดให้มันประหยัดนะ แต่ว่าวิธีของผมก็คือการประหยัดแอร์ประหยัดไฟนะก็คือว่าเราต้องเปิดแอร์ทิ้งไว้ก่อนนะจ๊ะสาระน่ารู้จากไม้จ้า เพื่อ เปิดแอร์ไว้ชุ่มก่อนทีนี้ก็เปิดพัดลมนอนเนาะเฮ้ย เพื่อ บอกเขาไงแต่ตัวเองไม่ทำเฮ้ยลบเชื่อ เพื่อ มันช่างยากเย็นซะเหลือเกิน กูได้คราวนี้เอาไป มาไวๆดิ เฮ้ยมาไวๆดิโอ้โห ขอละครับ ชาร์จเต็มที่แล้วเฮ้ย ฟันเฮือเฮือ ฟันแล้วยิงยิงแล้วฟัน เฮ้ย ฟันแล้วยิงยิงแล้วฟัน เฟือนปั่น ปั่นให้เป็นลูกตะกร้อครับปั่นพี่ รู้ทางแล้ว เฮ้ยโอ้โหกระแทกกูโดนนะเดี๋ยวยืมตัวก่อน ยืมตัวหน่อยค่าตัวแพงต้องจับตัวไว้ก่อนเดี๋ยวหาย ที่ไงเนี่ยไอ้นั่นหน่อย เพื่อ หลบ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  เฮ้ยโอ้โห เฮ้อ เหวี่ยงไปนู่นครับ เหวี่ยงกระแทก ปั่น ทันอยู่จ้าทันอยู่ เอาของแรงไปกิน ก่อแตกแล้วก่อแตกแล้วยังไง ยังไง ตามสไตล์บางโล้นสามเหลี่ยมไป กระซัวโอ้เชื่อ ยา สาวไส้ให้กากินสะใจไหมเฮีย ประเดิมเจ้าแรกฮะตายแล้วหนึ่งศพจัดไป เฮ้ยแต่ตะพุบอะไรล่ะ ขึ้นไปข้างบนดีกา ขึ้นไปข้างบนดีกา ทักทายกันหน่อยว่าไงจ๊ะ นี่ ผู้บริสุทธิ์ อันนี้น่าจะเป็นธนู ว่าไงล่ะมึงเดี๋ยวมึงเต็มตัวตายไอ้น้อง จัดการโคโลโนสหรือเปล่า ไททันแห่งลาวา เก็บเลือดแป๊บเชื่อ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย นั่นแน่มีทักทายงูหลามหรืออะไร โอ้ย สัตว์ในตำนานแห่งเทพนิยาย มานี่เล่น Final Fantasy อยู่วะเนี่ย เฮ้อเอื้อเฮ้อ อย่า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 ปั่นอย่าผิดกระจายไหม เฮ้อชื่อ ไม่ต้องรีบจัดไปยาวๆครับวันนี้ โหเป่าทีนี้พริกกระจายเลย พริกกระจายไหม เฮ้อ อย่าให้เคโทษโมโหโมโหโมโห จะพ่นพิษใส่ใครผิดคนแล้วน้องเฮ้ย ตบด้วยมีตบ น่าจะเป็นพวกไอ้นี่หรือเปล่าสิงโตผสม พวก แพะแล้วก็งู น่าใช่สี่เหลี่ยมอย่ามัวแต่พูดตัดหางแม่งเลย มีพิษใช่ไหมเป็นไงยืนได้ด้วยเฮ้ยไอ้เหี้ยพ่นไฟ แม่ง ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหไม่สามารถจะระบุชื่อได้ครับ มันคือตัวอะไรไม่รู้ แต่รู้เดียวมันไม่ใช่แม่สาวน้อยแน่นอน จำเกงกับมันไม่ได้เฮ้ยแม่งพ่นไฟใส่เห็นไหม เฮ้ย อย่างนี้ต้องปั่นเฮ้ยนี่ต้องเจอของแข็ง สับให้หมด หลบได้เว้ย อะไรเป่าอะไร เลือกกระฉูดไหม เฮ้ยหลบได้เว้ยหลบได้เว้ยโดนเว้ย เฮ้ย โอแล้ว โอแล้วมา จัดไปหนึ่งชุด ให้หายคิดถึงหน่อยจ้าคิดถึงจัง รักกันนานๆนะจ๊ะสับเข้าตาตาบอดไหม ไม่บอดเว้ย ดับสิงโตได้เหลือแพะ สามล่างครับ สามล่างในล่างเดียวพูดให้งง จะพ่นทำไม เอ้ยกูหลบได้จ้ากูหลบได้ กูรู้ทันจะชนใช่ไหม เอ้ยแม่งชนเว้ย จะชนทำไม เจอของจริงเนี่ย เฮ้ยแม่งพ่นไฟแบบนึง เฮ้ย มึงมีไฟกูก็มีไฟวะ โอ้โหแม่ง กูรู้จะพ่นมาให้กูจับซะดีๆนะอย่าให้มันยาก ยอมเป็นของพี่ซะดีๆเอ้ยไอ้สัสเดี๋ยวตาย เฮ้ย มาแล้วเอ้ยโดดโดด หน้าสิวหน้าขวานเฮ้ยโอ้ยออกจากไปใกล้มันอีก อย่าต้องประคองตัวเองไว้เอ้ย ประคองตัวเองไว้ประคองตัวเองไว้ อย่าให้มันขวิดได้ เคโนตแม่งไม่ช่วยเลย เดี๋ยวนึงประคองตัวเองไว้ไอ้เหี้ยเคโนตจะยิงกูทำไมเนี่ย ไอ้เหี้ย พวกมึงนั่นน่ะโอ้โห กูกะแล้วเคโนตแม่งไม่น่ายิงเลย เริ่มต่อนึกว่าเริ่มใหม่ มันเริ่มต่อนะไม่ใช่เริ่มใหม่ มีพิษด้วย มีน้ำกรดด้วย ไอ้เหี้ยมีฉกมีฉก ชา จะไม่ขอตัดครับตายก็ตายสดๆเฮ้อ เพราะผมเล่นสดนะจ๊ะ อะไร จะหวดอะไร คือ เฮ้ยโอ้ยต้องเอาของแข็งเล่นกับมันแล้วเฮ้ย ชะ สะใจว่ะ สามเหลี่ยม กระชากวิญญาณตัดหาแม่งเลย อาจารย์โมโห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  อีอาหลบได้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 เว้ย ตะปบใครตะปบใคร อีหลบหลบหลบโอ้ยหูยหลบไม่ทัน เป่าแม่งเลย เป่าแม่งเลย หลบจ้าหลบจ้า เป่าแม่งเลย เป่าแม่งเลยอยู่นอกสายตาของเธอหรือเปล่า เอ้ยอ่ะโอ้โห เดี๋ยวกูขอเป็นคนนอกสายตามึงเดียว เฮ้ยไม่มีโต้เว้ยเป็นไงแน่นอนบังโลเรา หลบหลบ เฮ้ยหลบเว้ยนั่นแหละ โอ้แล้วโอ้แล้ว ย้ำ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 กระซวกไส้ ย้ำย้ำเกาะลูกตาแม่งเลย เนี่ยแหละเหลือกวางอย่างเดียวละละมั่งหรืออะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยแม่งชน เป่าไหมอย่างนี้แหละ ขออยู่ห่างๆ เทคนิคนะฮะถ้าพวก monster พวกปีศาจก็อยู่ห่างๆไว้ก่อนดีกว่าถ้าเข้าใกล้มันสามารถทำร้ายเราแบบประชันชิดเรามีธนูไฟเลย ใช้ให้มีประโยชน์ครับผม ฮือเอ้ยนั่นไงเห็นไหมขนาด เฮ้ย เฮ้ยมึง ชาร์จเต็มที่แล้วยิง ชาร์จเต็มที่แล้วยิงลอยไหม เอ้ย เฮ้ยมึงหลบไปไหนเฮ้ยหลบโดนหลบเคโทส นั่นนะ แต่จะไม่ไหวกับมึงแล้วนะ เฮ้ย เฮ้ยอย่าตายวัด ต้องระวัง ช้าเต็มที่ครับ พี่เคโทสหลบก่อน เรียบร้อยไหม เป่าไป เป่าทีละนิดโอแล้ว โอแล้วจ้า ในที่สุดกูก็ได้ย่ำสักทีเก่งนักใช่ไหมมึงหักเข่าแม่งแล้วทิ่มเข้าหน้า ดับไหมคราวนี้ โอ้โห แต่เสียใจ เลือดแทบข้าง หาเต็มที่ครับ เตรียมตัวเล็ง แสงแสงใช่ไหมผ่านปุ๊บสอยปั๊บ ล่วงไหมโอ้ยแม่งไม่โดนว่ะเอาใหม่ครับ เคโทตั้งเป้ารอครับ เรียบร้อยกระซวกสาวให้ล่วงตบอีกทีนึงย้ำไป คุณมาก เฮลิออสใช่ไหมจะตบให้เป็นวีออสเลย คว้างมาแล้วโคโนส ไททันแห่งไฟมาแล้วเดินตามหลังมาแล้ว อ๋อดีนะไม่ทำอะไรเราไปกันต่อเลยครับ ยังไงดี น่าจะเป็นสูตรเดิมหรือเปล่า ติ๊กตอกติ๊กตอกอ๋อนี่ไงบินลอยละล่องมาช้าๆอย่างสวยงาม พี่ขอยืมจับหน่อยนะจ๊ะ L2 เล็งสี่เหลี่ยมยิงอย่างนี้ L1 O คือจับชัวร์ๆปั๊บป้าบนั่นไงเพื่อ X จัมจับ X จัมจับ X จัมจับ ย่าเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวตายเฮ้ยไอ้เหี้ยล่วงแล้วเกโตส ยังไม่คล่องมือลืม ห่าง เฮ้ยห่างหายไปนาน แค่3 วันนี้นะห่างหายไปนานเอ้ามาสิคุณหนู ช่า เออ สวกไป พาพี่ไปถึงฝั่งพี่มีรางวัลเฮ้อ เฮ้อเฮ้อ เฮ้อพาพี่ไปถึงฝั่ง เออนั่นแหละ เออขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ส้มตำผัดแกงทอดอร่อยในพริบตา เออ เฮ้ยเก็บขอเก็บ เฮ้ยให้พี่มีโอกาสเก็บเลือดก่อนดิเดี๋ยวกูตาย เฮ้ยให้มีโอกาสเก็บเลือดก่อนเฮ้ย มาแล้วเคโทษ เปิดฝานั่นแหละพอดี เฮ้ย มึงนี่ตามรังควานกูไม่เลิกจริงๆนะ ตามรังควานไม่เลิกเดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวบังรถจัดให้ สะใจไหม เฮ้ยเกาะไม่ได้ด้วยยังไง บานให้เป็นโกโก้คัน ชนแม่งเลย ชนซ้ำชนซากเรียบร้อยไหม โอเค เปิดประตู เปิดกระปูเพื่อ เปิดกระปูเข้ามาแล้วเจออะไรครับ นั่นแน่ มีเวทแดงหนึ่งอันนะครับ เปิด เฮ้อ เสียงเพลงอันโหยหวนมาอีกแล้ว นั่นแหละมีโผล่มา จัดวัดจำ จัดเต็มแล้วครับคราวนี้ จัดเต็มแล้วครับปั่นให้นัวมาเข้ามาใครอยากแจกอยากได้รางวัลเข้ามาเฮ้อ เครื่องปั่นอเนกประสงค์มาเสิร์ฟถึงบ้านท่านแล้วสั่งซื้อตอนนี้แถมฟรีบังโลน อันนี้เขาเรียกการฆ่าเดลิเวอรี่ครับส่งถึงที่ความตายมาเยือนถึงที่ ไม่ต้องรีรอจ้าเฮ้อ โอไป โอยังไงจับกระแทกแม่งเลย จุ้งกับบานแตกไหม เฮ้ยอะไรโอ้โหโดดฟังสอง โอ้ทั้งคู่เลยจ้าอย่างนี้ขอ บิดฝาขวด ปั่นแม่งเลย เจออีกแล้วจ้ะ เชื่อฮึบ ฮึบ ชึบปึ๊บ เฮ้ แป๊บนึงนะจ๊ะ อัพของก่อนอัพดาบนี้ก่อนให้เต็มก่อน ธนูเต็มแล้วฮะตอนนี้980เผื่อนี่มั่งจะได้ไม่หาว่าลำเอียง บางโลไม่เคยลำเอียงครับ ออกมานี่แล้วจ้า โหมีอะไรให้เก็บด้วย แต่ว่าแจมเปิดก่อนเลยนะไม่รีรอครับบางโลน ก็ช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาผมก็ได้ไปธุระมานะฮะ พอดีว่ามีคนมาเยี่ยมที่บ้านก็เลยไม่ได้ ทำการแคสเลยนี่ เล่นเกมยังไม่มีเวลาเลยฮะ เราก็ต้องดูแลท่านก็คือว่าเป็นคุณพ่อนั่นเอง ไปไม่ต้องร้อง เดี๋ยวช่วยเอง เฮือกระแทกดับไปขอโทษที พี่ไม่ได้ตั้งใจ เฮ้ยโดด ค่อยๆไปครับ ขึ้นไปหาใครบางคน นั่นนะหวัดดีว่าไงเฮลิออส เทพแห่งแสงโอ้โห มึงนี่รีบมาคุ้มเจ้านายมึงเลยนะแต่ไงก็หนีบังโลนไม่พ้นหรอก บังโลนซะอย่าง ฟันไม่ได้ด้วย ยังไงวะเนี่ย เผาได้ป่ะไม่ได้ เฮ้ยแม่งแทงว่ะ เฮ้ยนั่นน่ะ ไททันจิ๋วสวัสดีครับ ยักษ์ตาเดียวว่าไง ว่าไง ทักทายสักครู่นะครับ ขออภัยนะครับที่ให้รอนานขอโทษทีเมื่อกี้คุยโทรศัพท์ ขออภัยอย่างสูงเลย เฮ้อ สี่เหลี่ยมกันต่อสี่เหลี่ยมอุ๊ยกดผิดไอ้เหี้ยทุ่มเลย โอ้ไม่ โอ้ โอ้ชึบ น่าจะเอาไอ้นี่ไปทุบหรือเปล่า สี่เหลี่ยมคือทุบ สามเหลี่ยมยังไง สามเหลี่ยมทุบแรงเหรออ๋อได้เดี๋ยวขอไปทุบก่อนเดียว จะได้จบไปล่วงหมด เฮ้ย มันหลุดออกมาแล้ว เคลียร์ให้เรียบร้อยก่อน กระซวกตาแม่งออกมาเลยดีกว่า เฮ้ย อย่าร้อง เต็มหน้าเลยเลือด ดับไหม เหลือเคลียร์พวกมึงอะ จ้าเอ๋ ใช่ไหมล่ะเคโทส เฮลิออสนี่ก็คือว่าเทพแห่งแสงนะฮะเป็นแบบผู้ดูแลพระอาทิตย์นั่นเอง ถ้าไม่มีเขานี่แสงก็จะไม่เกิดขึ้น ขนาดจะตายยังปากเก่งมึง บางรู้ไม่ฟังไม่สนอะไรทั้งนั้นเว้ย ข้าต้องการเพียงการแก้แค้นเท่านั้น น่าสงสารผมจำได้นะว่าภาค2ผมเคยช่วยมันแล้วนะไอเนี่ย แต่ว่าตายง่ายมากเลยดูดิแค่โดนไททันปัดแค่นี้ร่วงละ เฮ้ยอะไรวะ ทำไมดันไปข้างหน้า อ๋อบังแสงไว้โอเค เป็นเทพอาทิตย์แสงแสบตา เข้าใกล้แล้ว เตะแม่งเลยเป็นไง เก่งนักใช่ไหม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 ฮะ เข็ดไหม
I can tell you that to destroy Zeus, you must step into the flame to receive its power.
เอ้ยหยุดพูดเดี๋ยวนี้เว้ย เตรียมตัวของมึงเตรียมตัวมึงให้ดีเถอะ เตรียมตัวตายขาหักแล้วฮะ
From the graces of Olympus. That is exactly why.
มึงรู้จักบังโล้นน้อยไปซะแล้ว สายโหดอยู่แล้วครับบังโล้นเราไม่ต้องกลัวตั้งแต่ภาค1ยันภาค2เนี่ยก็ ความแค้นมันฝังลึกจริงๆนี่ไงแค้นไม่แค้นดูเฮ้ย กัดต่อย อ๋อ นี่ไง เซ็นเซอร์หน่อยนะ18บวกจ้าฉากนี้ ได้มาแล้วฮะ เฮลิออส พอหัวขาดแล้วหมดฤทธิ์เลยมึง นี่ฮะจุดจบ พอเฮลิออสตายแสงอาทิตย์ก็ไม่มีท้องฟ้าก็มืดดำฮะตอนนี้ เคโทสไล่เก็บเทพไปเรื่อยๆฮะ ตอนนี้โลกเริ่มปั่นป่วน ถ้าเป็นปัจจุบันนี่คงแย่น่าดูนะไม่มีแสงการที่ไม่มีแสงแหละฝนก็ตกอีกต่างหาก ได้มาแล้ว เฮลิออส เนี่ยพ่นอย่างนี้ครับ การพ่นเนี่ยประตู โอเค ก็โอเคฮะผมขอจบGod of War part นี้ไว้เพียงเท่านี้ฮะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ เจอกันใหม่เมื่อฟ้าสางครับผมสวัสดีครับ